เช้าอุ่นๆ ในหมู่บ้านริมคลอง ต้นกล้า พี่ใหญ่ใจนิ่ง ชวนสองพี่น้องญาตินิวเยียร์ผู้ช่างสงสัย และทีชะเชอผู้ชอบอธิบายไปทุ่งดอกหญ้าหลังวัด วันนี้เราไปส่งหนังสือให้ลุงสมหมายที่กระท่อมอีกฝั่งคลองกันนะ ต้นกล้าบอก เมื่อมาถึงคันคลอง ฝนเมื่อคืนทำสะพานไม้ลื่นและผุ จะข้ามยังไงดี นิวเยียร์เกาศีรษะ ทีชะเชอมองรอบๆ แล้วว่า ถ้าเราวางแผ่นไม้เสริม แล้วทำเชือกกั้นสองข้าง ทุกคนจะเดินได้ปลอดภัยขึ้น ต้นกล้ายิ้ม งั้นพี่ดูเรื่องความแข็งแรง นิวเยียร์ไปหากิ่งไผ่ตรงโน้น ทีชะเชอช่วยผูกเชือกให้แน่นๆ ทั้งสามเริ่มลงมือ ต้นกล้าทดสอบน้ำหนักบนแผ่นไม้ทีละแผ่น ค่อยๆ นะ ไม่เร่งรีบ นิวเยียร์ลากกิ่งไผ่ยาวๆ มาวางเป็นราวจับ ลองดูสิ จับแล้วไม่สั่น ทีชะเชอผูกเงื่อนปมพร้อมอธิบาย เงื่อนแบบนี้เรียกว่า เงื่อนตะกรุดเบ็ด ดึงปุ๊บแน่นปั๊บ เมื่อสะพานชั่วคราวเสร็จ นกกระจอกร้องจิบจิบเหมือนเชียร์ ทั้งสามจับราว เดินช้าๆ ข้ามไปถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัย ลุงสมหมายรับหนังสือ ยิ้มกว้าง เก่งกันจริงๆ เลยหลานลุง ทำสะพานด้วยหัวใจและสติ ขากลับ ท้องฟ้าเริ่มสว่าง ต้นกล้าหยุดมองสะพานแล้วพูดเบาๆ พี่ดีใจที่เราไม่ได้รีบ แต่คิดเป็นขั้นตอน นิวเยียร์หัวเราะ ผมได้คำถามใหม่เพียบเลย ครั้งหน้าทำสะพานให้ยาวกว่านี้ได้ไหม ทีเชอเสริม ได้สิ เดี๋ยวผมสอนเงื่อนเพิ่มให้แล้วเราจะเขียนป้ายเตือนว่า จับราว เดินช้าๆ ลมพัดผ่านสะพานไม้กระทบกันดัง กริกกริก คล้ายเสียงหัวเราะ ทั้งสามคนยิ้มและเดินกลับบ้าน โดยทิ้งสะพานชั่วคราวไว้ให้ชาวบ้านใช้ระหว่างซ่อมสะพานจริง คติสอนใจ เมื่อผู้นำใจนิ่ง ต้นกล้า ทำงานร่วมกับความอยากรู้อยากเห็น นิวเยียร์ และการแบ่งปันความรู้ ทีเชอปัญหาก็กลายเป็นทางข้ามที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน